สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานี บุรีรัมย์รถไฟกำลังออกนะครับ ต่อจากคลิป ตอนที่แล้วนะครับผม ไปไปครับพี่น้องการเดินทาง จากขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสี่หนึ่ง กรุงเทพอุบลราชธานีนะพี่น้อง ออกจากสถานีบุรีรัมย์ เร็วครับพี่น้อง การเดินทางโดยรถไฟเนี่ยก็ปลอดภัยระดับ ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ไปแบบนี้ครับบุรีรัมย์สถานีบุรีรัมย์นะครับ ต่อจากตอนที่แล้วผม สิ้น ถ่ายถึงตอนนี้นะครับ ตอนที่ออกไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เลยมาย้อนให้ดูนิดหนึ่งนะครับผม มาแล้วครับมาเข้าที่สถานี ห้วยราชหรือเปล่าครับ บางทีผมก็ตัดให้มันเร็วนะครับ รวบรัดนะครับทวนดิวข้างทางก็มีบางคลิปถ่ายไปเลยนะครับ มาสางโยกเบรกยึกเลยนะครับ
ขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้อง
ห้วยราช สุรินทร์สามสิบห้าอุบลหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ นี่สถานีรถไฟห้วยราชนะครับ สถานีรถไฟห้วยราช
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงก หรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถ ขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
ก็ ประกาศจากทางสถานีนะครับ ห้วยราชนะครับ ไปครับไปที่สถานีต่อไปนะครับหรือเพียงที่กระสังนะครับ
สถานีสุรินทร์เป็นสถานีต่อไปครับ
ช่วงที่ออกไปผมก็ตัดภาพมาเลยนะครับ ที่สถานีรถไฟกระสังนะครับอำเภอกระสังนี้เป็นชาวไทยเชื้อสาย แบบพูดภาษาเขมรกันเยอะนะครับเขมรเขมรครับเขมรก็กราบขออภัยนะครับผมพูดเอ่ย เพราะว่าบางท้องที่แต่ละท้องที่ก็จะพูดภาษา เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับผม แต่เน้นตรงนี้จะสุรินทร์นี่จะส่วนมากจะพูดภาษาเขมรเยอะนะครับสุรินทร์กระสังนะครับกระสัง สลังบุรีรัมย์สุรินทร์นี่ครับ อำเภอกระสังนี้เป็นขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์หรือเปล่านะครับ ผมก็ ไม่ทราบนะแล้วก็เข้าเขตจังหวัดสุรินทร์คือเขตลำชี ผ่านท้องไร่ท้องนาก็ประมาณนี้ครับบางช่วงก็ แห้งแล้งเด้อพี่น้องกำลังไม่แห้งแล้งทีเขากำลังตอนที่ผมไปนะเขากำลัง อะไรหว่านข้าวแบบใช้รถปั่นนะครับ ปั่นแห้งปั่นผงเนี่ยเออปั่นปั่นข้าวเอิญปั่นผง เข้าเขต ลำชีนะครับเป็นเป็นเพราะว่าเป็นป่าไม้จะปาน สะพานลำชีเด้อพี่น้อง น่าจะเป็นเขตสุรินทร์นะครับผมผ่านลำชีห้วยราชมาแล้ว ยังไม่ผ่านลำชีนะยังกำลังจะเข้าลำชีพี่น้องผมก็ว่าบทวกไปบทไป <laughs> ขออภัยนะครับผม นานๆกลับบ้านก็ประมาณนี้นะครับผมสิบปีในรอบกลับบ้านเส้นทางนี้นะครับจริงๆก็เคยดึกไปบ่อยนะ แต่สิบปีแล้วไม่ได้กลับก็เลยจำ ชื่อ สับสนหน่อยหนึ่ง สถานีรถไฟลำชีนะครับส่วนมากนี่ลำชี น้ำมูลบ่ไหลผ่าน ลำชีอย่าร้องไห้เพลงเขาร้องมีนะครับ มันลำชีมันก็มีหลายลำชีนะครับตัวนี้ลำชีสถานีรถไฟนะครับผม แล้วก็อยู่ใกล้ลำชีไม่รู้ลำชีไหนครับส่วนมาก พวกแม่น้ำชีหรือน้ำมูลนี่ก็ส่วนมากจะ เรียกเรียกกัน ติดติดปากกันนะครับผม
ที่วางอยู่ใต้นั่งบนที่นำครบถ้วนด้วยนะครับ
สถานีรถไฟลำชีนะครับผม
ที่หนึ่งสี่หนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไป
นี่ดูบรรยากาศนะครับท่านท่านไหนที่ไม่ได้กลับบ้าน นานๆเหมือนผมผมก็ชอบถ่ายแบบนี้ไว้นะพี่น้องเนาะ ถ่ายเพื่อเก็บไว้ที่ ระลึกในแอป ต่างๆนะครับผม ขอบคุณ ทางรถไฟการรถไฟด้วยนะครับ
สุรินทร์เจ็ด
ที่ได้
กิโลเมตร
ผมได้ถ่าย
หนองเต็งหก
บรรยากาศนะครับนั่งรถไฟนะบรรยากาศนั่งรถไฟ
สิบ ห้ากิโลเมตร
ผมชอบเป็นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผม ส่วนมากคลิปผมจะเน้นถ่ายเกี่ยวกับรถไฟรถยนต์ก็มีนะครับแต่แต่ในบรรยากาศในกทมนะ นี่ครับมีรถขบวน รถท้องถิ่นนะครับ กำลังออก เป็นขบวนรถท้องถิ่นน่าจะเป็นไป ไปที่โคราชนครราชสีมาครับอุบลนี่แหละครับเส้นทางนี้ ออกจากลำชีแล้วครับเมื่อกี้ผมหมุกแผนกล้องไปนะครับ ฝั่ง ไป สถานีห้วยราชนะเมื่อกี้ ลำชี ไปทาง สุรินทร์ครับถ้าไปด้านนี้ไปสุรินทร์นะครับผม ถ้าไปอีกด้านหนึ่งก็ไปเมื่อกี้ไปกระสังเนาะพี่น้องเนาะไปกระสังแล้วก็ห้วยราชเนาะ อำเภอใหญ่ถ้าบ้านเล็กๆก็อาจจะบางทีก็ เขาจะไม่ค่อยเอ่ยถึงกันแต่ส่วนมากผมได้เจอกันนี่ครับรถไฟสับรางเข้า มาถึงสถานีสุรินทร์แล้วพี่น้องสถานีสุรินทร์แล้วนะครับ บรรยากาศสถานีสุรินทร์ผมจะให้บรรยากาศนานๆหน่อยนะครับเป็นเมืองช้างสุรินทร์ได้พี่น้องเมืองช้างสุรินทร์นะครับ มาถึงนี่ต้องรอเรือเลยเต็มปากนะครับรอเรือนะครับ คน ลงเยอะเลยพี่น้องขึ้นก็เยอะนะขึ้นไประยะระยะทางใกล้ส่วนมากขึ้นจากนี้ก็จะไปศรีสะเกษศรีขอรภูมิสำโรงทาบนะครับ
สุรินทร์เราสุรินทร์เรา
แล้วก็ห้วยทับทัน แล้วก็อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษกันทรลมอุบลราชธานีเนาะพี่น้อง วาลินนะครับพี่น้อง เท่าที่รถไฟเส้นนี้ผ่านเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้นะเป็นการเดินทางในรอบรถไฟในของผมในรอบ ไปบ้านเกิดนะในรอบสิบปีนะแต่ไปจังหวัดอื่นก็ไปบ้านอื่นก็บอก ไกลๆ ไปบ่อยอยู่แต่สุรินทร์ ผมแต่นี่ครับมีคนซื้อตั๋ว รถจะออกแล้วเขาเราบอกให้หยุดรอนะครับ เบรกยึกๆเลยนะครับสังเกตนาน คนซื้อตั๋วบางทีมาซื้อ <laughs> ก็จะยกธงแดงนะครับยกธงแดงว่ามีผู้โดยสารยังไม่ได้ขึ้น เพราะว่า ถ้ารถกำลังจะออกเนี่ยก็จะให้จอดได้นะครับถ้าออกมาไม่ทันต้องไปเที่ยวหลังนะครับ หรือกำลังออกขับเคลื่อนนี่ผู้โดยสารซื้อตั๋วยังมาไม่ถึงอ่ะ เพราะว่ามันระหว่างซื้อตั๋วมันจะต่อคิวเนาะ บางคนก็มาไม่เผื่อเวลาเนาะพี่น้องก็แล้วแต่ท่านนะ ก็ให้เป็นข้อคิดสำหรับการเดินทางครับต้องเผื่อเวลาหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างต่ำก็เอาสักสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับ ห่างๆหน่อย อย่างต่ำก็ห้านาทีก็ได้นะพี่น้อง ผมก็จะมีคลิปตอนต่อไปนะครับผมก็ขอจบ ไว้สำหรับ คลิปนี้นะมีตอนต่อไปอยู่เด้อพี่น้องฝาก ชมทางด้านแอปแดงแอปตัวยูแอปต่างๆเลยนะครับผม หรือแพลตฟอร์มต่างๆนะครับพี่น้องสวัสดีครับผม